แต่วันนี้ ผมก็เลยจะให้จับฉลากว่าใครจะได้ร้องไม่ต้องเกี่ยงไง จับคนไหนจะได้ร้องก่อนร้องหลัง
เอา ชื่ออะไรไอชื่อ อะไรชื่อรายการใหม่
ชื่อรายการเมื่อกี้พี่
วันนี้มาพบกับอีเวนต์พิเศษนะครับพี่ชวนร้องน้องๆร้องด้วย น้องๆร้องด้วย วันนี้เลย ขออนุญาต พี่โรจน์ซีฟู้ดเลยจัดห้องนี้เป็น VIP ให้ทุกคนนะครับซึ่งจริงๆแล้วห้องนี้ได้ปิดไว้ตั้งแต่โควิดไม่ได้รับแขกเลย พี่โรจน์ก็เลยให้ลูกน้องทำความสะอาดและจ้างคนมาล้างแอร์ทั้งหมดและจัดโต๊ะไว้ให้โดยเฉพาะเลยสำหรับวันนี้นะครับ จัดให้พิเศษเลยพี่โรจน์บอกจัดให้พิเศษ
ขอบคุณพี่โรจน์มากเลยค่ะ
โดยเฉพาะเราเพราะว่า คันว่าเราจะไปร้องข้างนอกจะนกหูแขกคนอื่นเขา หยอกหยอกหยอก เดี๋ยวมาฟังเพลง แล้วก็ห้องน้ำก็ให้แขกเข้าที่หลังสีม่วงเขาบอกว่าเราจะได้สะดวกกันตรงนี้ แต่พวกเราเข้าห้องน้ำตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่โอ้ย เป็นคนมีมารยาทมากเลยเวลาเดินเนี่ย โค้ง เฮ้ยเขาไม่ได้โค้งกลัวผ่านกล้องป้าหน่อยนั่นแหละทุกคนกลัวกล้องป้าหน่อยหมด นี่ขนาดอยู่ใกล้แล้วนะป้าหน่อยยังยืนอย่างเงี้ยนั่งก็ได้นะป้าหน่อย นั่งถ่ายก็ได้นะ อ่ะเรามาฟังเพลงแรกๆเลยก่อนกันแล้วกันนะครับวันนี้จะร้องเพลงที่ขอมาทั้งหมดนะครับ แต่มันจะมีลูกกรุงอยู่2เพลงที่ผมแกะไม่ทันขออภัยด้วยนะฮะ มีอยู่2เพลงแค่นั้นแหละที่ว่า ไม่ได้ร้องให้นอกนั้นร้องได้ครบจำนวนเลยพร้อมกับเพลงคู่ แต่เพลงคู่เนี่ยผมไม่รู้อันนี้เป็นเซอร์ไพรส์ผมเหมือนกันว่าแต่ละเพลงอ่ะจะเป็นของใครที่มาร้องคู่กับผม เดี๋ยวพอจับฉลากขึ้นมาพอเป็นชื่อเพลงใครผมก็จะดูแล้วว่าคนนั้นเป็นของเพลงคนนั้น ผมก็เดาๆนะเอ๊ะเพลงนี้ของคนนี้เปล่านะเพลงนี้ของคนนี้เปล่านะอะไรอย่างเงี้ย
เอาอย่างนี้ดีกว่ามีเกม ทายมาเพลงหนึ่งที่ว่าเพลงไหนของใครถ้าทายถูกมีรางวัล
โอ้โห ถ่ายยากนะ อ่ะได้เดี๋ยวจะลองดูเผื่อมีรางวัลพิเศษอีกใช่ไหม อ่ะมาฟังเพลงแรกก่อนเพลงจันทร์ครับที่ขอมาได้เพลงนี้ก่อนเลยก็แล้วกันครับ ร้องได้ก็ช่วยร้องได้นะครับ ฉันขึ้นแรมว่า แวมอยู่บนปลายฟ้า คงลาอ่อนแรงทอแสงแบ่งเว้าครึ่งดวง คืนเหงามันเศร้ามันซึมในสวงจันเพียงครึ่งดวง พระจันทร์จะรอใคร จันทร์ครึ่งแรมวับแวมมีเพียงครึ่งใบ คงดังกับใจฉันที่มีเพียงครึ่งดวง คอยรักที่จะเติมเต็มในสวง โอ้ใจครึ่งดวงเฝ้ารอมาเนิ่นนาน จันทร์เอ๋ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตา รังมาเหมือนฉันบ้างไหม ความรักมันช่างห่างไกลแสนไกล ไม่รู้วันไหน ถึงใจฉันจะเต็มดวง คงมีวันที่จันทร์เจ้าจะเต็มใบ แต่ว่าหัวใจฉันจะมีไหม วันนั้น หรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝัน ไม่มีวันนั้น วันที่ใจเต็มดวง จันทร์เอ๋ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตา หลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม ความรักมันช่างห่างไกลแสนไกล ไม่รู้วันไหน หัวใจถึงจะเต็มดวง คงมีวันที่จันทร์เจ้าจะเต็มใบ แต่ว่าหัวใจฉันจะมีไหม วันนั้น หรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝัน ไม่ มีวันนั้น วันที่ใจเต็มดวง หรือไรจันจะเป็นเพียงความฝัน ไม่มีวันนั้น วันที่ใจ เต็มดวง ขอบคุณครับขอบคุณครับ จบแล้วเพลงจันทร์
น้องเอ
จากเขียนแล้วพ่อแบบอยู่บนปลายฟ้า
น้องเอลิขสิทธิ์ไปแล้ว
สักครู่นะครับ เอ๊ะป้าหน่อยนี้มีรับลมคมในเยอะเนี่ย
ไม่เมื่อกี้ในชื่อเพลงมันมีชื่อคนไงกลัวพี่ต้อมรู้ไง
อ๋อ
เอาจะให้ทายไงจะให้ทายไหมคะจะเล่นเกมไหมคะ
อ๋อในสลากมีชื่อ
ใช่ค่ะจะเล่นเกมไหมล่ะคะ
ก็เลยจะเอาชื่อออกใช่ไหม
เอาชื่อออกค่ะ
ใช่ครับ
เอ๊ะไม่ให้ถ่ายด้วย อ่ะเดี๋ยวมาฟังเพลงต่อ
หนูบังไหม
อ่ะมาฟังเพลงนี้ครับ อันนี้ request ขอมา ขอหาเนื้อแป๊บหนึ่งครับ
ของป้าหน่อยแสงสวยว่ะ ของอันเนี้ยดีกว่าแสงสวยกว่าหนูถึงชอบของป้าหน่อยเลย
มาแล้วกับเพลงนี้ที่ขอมาเพลงของ อู้เอาขนาดนั้นเลยเหรอครับ เวลาป้าหน่อยถ่ายรูปแล้วมีความแบบน่ากลัวมาก แทบจะซูมแบบ ในลูกกระตาดำ
สวย
อยากเห็นขนตางอนงอนเรียงเส้น เอามาฟังเพลงนี้กลางหัวใจครับ คือเรื่องจริงหรือว่าฝันไป เธอเป็นใคร ทำไมช่างเหมือนในฝัน เพียงแรกพบสบตา ก็รู้ว่าคือคนนั้น คนที่อยู่ในฝันเรื่อยมา มองยิ่งมองยิ่งหวั่นหัวใจ จะอยู่อย่างไร หากวันใดไม่เห็นดวงหน้า เพียงเลี้ยวไปไม่เจอ เพียงเพลอกับพริบตา รู้ไหมว่าฉันแทบจะขาดใจ วอนเฝ้าวอน แสงตะวัน ขออย่าพันเลือนดับจากฉันไป อยากจะบอกว่ารัก รักเธอ เธอได้ยิน หรือยังฟังสิฟัง ว่ามันมากล้นเท่าไร ต่อให้วันที่ฟ้า พรากเราไปจากกันไกลแสนไกล กลางหัวใจฉันยังมีเธอคนเดียว วอนเฝ้าวอน แสงตะวัน ฟ้าไม่เคยเลือนวันจากฉันไป อยากจะบอกว่ารัก รักเธอ เธอได้ยิน หรือยังฟังสิฟัง ว่ามันมากล้นเท่าไร ต่อให้วันที่ฟ้า พรากเราไปจากกันไกลแสนไกลแต่กลางหัวใจ ฉันยังมีเธอคนเดียว ไม่รู้เธอถึงวันนั้น จะคิดถึงกันบ้างไหม แต่ถึงอย่างไร ฉันคิดถึง เธอ ขอบคุณครับขอบคุณครับ มาฟังเพลงที่ ไปในแนวเดียวกันนะครับมาฟังต่อกับเพลง เรือนแพ ขอมา
พี่จุ๋มขยับไปเองอ่ะเดี๋ยวฟัง
มาฟังเวอร์ชันนี้ธนภัทรนะครับ เฮ้ยอันนี้ผิดอันนี้ผิด กดผิด อันนี้น้ำตาแข็งใต้ กดเรือน